ลงจากเวที เขาจะลุกขึ้นมาบอกว่าผมไม่มีอะไรกับพี่นะ ผมบอกคุณพูดอย่างนี้ไม่ต้องพูดแล้วผมใช้ศอกนะครับตรงนี้ นะครับฟันไป ที่โหนกแก้มผมไม่เคยทำอย่างนี้มา20 ปี 30 ปีแล้ว ผมยอมรับในสิ่งที่ผมทำผมไม่ปฏิเสธ ให้วันนี้ผมขอโทษผมยอมขอโทษแต่ผมถามว่าคุณจะขอโทษผมไหมในการที่คุณไปพูดอย่างนั้นบนเวที ผมคุกคามสื่อหรือสื่อคุกคามผม คุณมีจรรยาบรรณผมก็มีจรรยาบรรณกับคุณคุณแรงมาผมก็แรงกลับผมนิสัยอย่างเงี้ยผมเปลี่ยนตัวเองผมไม่ได้แล้วผมไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนด้วย ผมจำเป็นต้องทำในสิ่งที่ผมเห็นว่าผมทนไม่ไหว ดังนั้นจะมาวิพากษ์วิจารณ์หรืออะไรก็แล้วแต่ยินดีครับผมยินดีรับผมยอมรับผิดแต่ผมถามว่าคุณวิศาลคุณยอมรับผิดไหม คุณคุยกับผมเสร็จแล้วคุณไปวิพากษ์วิจารณ์บนเวทีบอกว่าอย่างนี้คุณชูวิทย์ก็คุณไม่ใช่ลูกผู้ชายสิเมื่อกี้ไม่ได้พูดอย่างนี้อ้าวเมื่อกี้ไม่ได้ออกทีวีก็ผมคุยกับคุณแบบ out of record เอาคุณไม่มีจรรยาบรรณเหรอคุณไม่ปิดบังแหล่งข่าวบ้างเหรอคุณไม่คุยกับผมแล้วคุณเปิดเผยผมเวลาอยู่ต่อหน้าจออ้าวคุณต้องพูดอย่างหนึ่งหลังจอคุณเป็นแบบหนึ่งหรือเปล่าล่ะ เอาละครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ผมบอกแล้วว่า ผมผิดผมขอโทษแต่ผมไม่ขอโทษในสิ่งที่เขาทำกับผมผมยอมรับผิดในสิ่งที่ผมทำผมใช้ศอกฟัน อย่างเงี้ยปุ้งผมไม่ได้ทำอย่างนี้มานานแล้ว30 ปีแล้ว แล้วผมบอกนี่ตัวตนของผม ผมเป็นชูวิทย์ ผมเป็นอย่างเงี้ยและผมไม่เปลี่ยนด้วย ผมยืนยันว่าจะสมาคมสื่อหรือใครก็แล้วแต่ สื่อเองก็ต้องมีจรรยาบรรณเหมือนกันคุณเป็นพิธีกรคุณต้องให้เกียรติผมผมให้เกียรติคุณคุณถามกวนผมผมก็กวนคุณกลับ ผมไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นพิธีกรแล้วคุณจะทำอะไรก็ได้คุณจะไม่ให้เกียรติคนที่ไป คุณจะให้ผมเป็นลูกไล่คุณ ดังนั้นวันนี้ กองบรรณาธิการช่อง 3ผมขอโทษ สื่อต่างๆผมขอโทษ สิ่งที่ผมกระทำกับคุณวิศาลผมขอโทษ ผมทนไม่ไหว ผมยอมรับแต่สิ่งที่คุณวิศาลทำกับผมก็ไม่ถูกต้อง คุณไม่มีความมารยาทไม่มีจรรยาบรรณของสื่อเช่นกันที่คุณไปถามผมบนเวทีคุณชูวิทย์อย่างนี้คุณก็ไม่ใช่ลูกผู้ชายสิ ผมถามว่าอย่างนั้นไม่มากไปหน่อยเหรอครับลูกผู้ชายอย่างผมฆ่าได้นะหยามไม่ได้หรอกครับวันนี้คุณจะลงอะไรเชิญเลยครับแล้วคุณบอกคนกรุงเทพด้วยผมเนี่ยเป็นแบบนี้ ถ้าใครจะเลือกผมก็เพราะว่าผมเป็นแบบนี้ผมไม่เปลี่ยนตัวเองด้วยเพราะผมถือว่าคุณกระทำกับผมแบบไม่ถูกต้องผมก็กระทำอย่างคุณแบบไม่ถูกต้องคุณไม่มีจรรยาบรรณกับผมผมก็ไม่มีจรรยาบรรณกับคุณผมทำเฉพาะคนที่มีจรรยาบรรณกับผมเท่านั้นผมถึงมีจรรยาบรรณ เรื่องสั้นๆแค่นี้ ศาลกระทำกับผม
อืมครับ
แล้วเรื่องนี้จะเดินหน้าต่อไปยังไงคะตอนนี้ถือว่าเคลียร์จบหรือยังคะตอนนี้
ก็ทีละ500นี่ฮะ
คุณชูวิทย์คิดว่าคนกรุงเทพจะมองยังไงคะแนนจะมากขึ้นหรือน้อยลง
ตัดสินใจผมได้ครับ ตัดสินใจผมได้วันที่5 ตุลานี้8 โมงถึงบ่าย 3ตัดสินชูวิทย์ได้
ค่ะ
ครับ
ครับก็ถือว่าเป็นการแสดงวิสัยทัศน์นะฮะตามเวลาที่เหมาะสมที่มีอยู่นะครับก็สองท่านก็ได้มากหน่อยเพราะว่ามาตามเวลาแต่คุณชูวิทย์ติดภารกิจก็มาก็ได้พูดในเวลาที่เหลืออยู่นะครับ
ค่ะ